สวัสดีครับทุกๆคน แซมขออนุญาตมาแนะนำ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ตัวรองท็อปนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สิบแปด ตัว E นะ ตัวรองท็อปเลยได้ไฟตัดหมอกตามนี้เลยนะ นี่มา หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ ดูสำเนาเล่มก่อน ปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สิบแปด แท้แน่นอนนะ นี่ไฟไฟติดพร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะ ตัดหมอกได้ด้วยนะ มีตัดหมอกด้วยนะ ดูสวยเลยนะครับคันนี้ มาลองดูห้องเครื่องไปพร้อมๆกัน ตัวนี้นะครับ ดูฝาหน้าก่อน นี่สวยๆเลยนะ นี่เม็ดอาร์คชัดเจนนะ หนึ่ง แอล น็อตแก้มนะ สวยงาม นี่นะ น็อตไฟหน้าไม่เคยไขเลยนะ ฟุกยึดสวยงามอยู่นะ ตรงนี้นะ สวยงามอยู่ นี่อีกฝั่งหนึ่งรูกลมๆคมๆนะครับ นี่น็อตแก้มขวาสวยงามอยู่ สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะ เม็ดอาร์คหน้าเดิมๆสวยๆ นี่นะครับ นี่ฝาไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะ ตัวปั๊มโตโยต้าอยู่นะ ยังอยู่ครบครบเลยนะครับผม เครื่องนิ่งๆเงียบๆนะ ตัวนี้สวยงามเลย ฝาก็เหมือนเดิมครับ เล็บจิกไป นี่ อ่า เห็นไม่แน่ใจเห็นรอยเล็บแซมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเป็นนุ่มๆ นี่คือฝาเดิมๆแน่นอนนะ ลองเล็บจิกนะครับ สติ๊กเกอร์เตือนระบบปรับอากาศอยู่นะ ฝาเดิมๆ หน้าเดิมๆ สวยๆ นะครับคันนี้ มาขออนุญาตชมความหล่อเต็มๆหน่อย นี่นะ ปี สิบแปด ตัว E นะครับ สองเก้าเก้า เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้นี่นะ ดูรอบคันกันก่อนครับ สวยเลย มาตรวจสอบยางไปพร้อมๆกันหน่อยนะครับ ยางเป็นขอบ สิบ เท่าไหร่เอ่ย ขอบ สิบห้า นิ้วนะ เป็นยี่ห้อดันลอปนะครับผม ยางใหม่ด้วยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด หรือว่า สี่สิบเอ็ด นะ ยางใหม่ ดอกยังหนาๆอยู่นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมใช้งานนะครับ มา ลองดูซอก แก้มซอกใน ซอกฝั่งคนขับเสาบีสวยงามนะน็อตแล้วก็ในส่วนของ ซอกแก้มซ้ายสวยงามนะ แผ่นเพจชัดเจนนะไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะนะ นี่นะ Toyota Motor Thailand ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็น ซี ซี นะครับหนึ่งสี่เก้าหก หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี นะครับ อันนี้เลขตัวถังนะครับ frame number นะ ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสองเก้าสอง นะลองดู นี่นะ เลขตัวถังลงท้าย หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสองเก้าสอง ชัดเจนนะครับ เลขตัวถังแท้ๆแน่นอนนะครับไม่มีตัดต่อโครงสร้างตัวถังนะชัดเจน อ่ะเพื่อความแน่ใจลองดึงดูก็ได้ โอ้โหแน่นมาก อึ๊บ เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่เคยแกะเลยมั้งครับเนี่ยโอ้โห แค่นี้ก็รู้ละเม็ดอาร์คครบๆแน่นอนนะแน่นมากไม่เคยแกะเลย นะครับผม มา ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับคันนี้นะ แล้วก็จะมี texture สีออกสีออกน้ำทองแดง นะครับสวยงามอยู่ทั้งในส่วนของคอนโซลแล้วก็แผงข้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวพลาสติกนะครับผมเป็นเบาะผ้านะคันนี้เบาะผ้านะจะมีลายเหมือน ลาย หกเหลี่ยมนะครับเหมือนลายรังผึ้งหกเหลี่ยมนะก็ดูสวยไปอีกแบบนะความเก๋ๆนะครับ วิทยุก็เป็นมาตรฐานครับช่องเสียบ U อ่า ซี ดี ยู เอส อ่า ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี จะอยู่ด้านนี้นะนี่ ยู เอส บี ไฟฉุกเฉิน แอร์เป็นแบบอนาล็อกมือหมุนนะ เกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันไดนะครับผมเป็นแบบขั้นบันไดแบบนี้สามารถเป็นเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้เป็นเหมือนจอยสติ๊กครับบวกลบบวกลบ นะครับอันนี้เป็นช่อง ไว้สำหรับต่อกล้องบันทึกหน้ารถนะครับผม นี่ก็สวยอยู่นะคันนี้นะ ผ้าหลังคาก็ยังใหม่อยู่นะครับผม มา ด้านท้ายนะตัวนี้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับถึงสองตำแหน่งหรือว่าสองจุดตัว E นะครับผมตัวนี้ตัว E นะ อันนี้เป็นไฟทับทิมนะครับไฟหลอกนะครับไฟหลอกไฟสะท้อนไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะ นี่ติดสวยงามเลยแซมเปิดฝาท้ายให้ดู อึ๊บ มา อ่า นะดูฝาก่อน นะ อันนี้เล็บจิกไป นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นรอยเล็บของแซมนะครับแต่ฝาเดิมๆแน่นอนฝาท้ายเดิมๆดูน็อต โอ้สวยงามมากนะเนียนๆเลย ฝาไม่เคยแกะไม่เคยแงนะสองฝั่งต้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ นี่นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆอ่านี่น่าจะเห็นอยู่ นี่นะเห็นละ เดิมๆแน่นอนนะครับฝาเดิมๆอ่ะอันนี้ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเม็ดอาร์คนะ นี่ตรงนี้ก็ต้องมีด้วยนะครับนี่ด้านขวา นี่ด้านซ้ายก็มีนะครับเหมือนกันนะครับผม ท้ายเดิมๆเลยนี่น็อตกันชนไม่เคยแกะเลยไม่เคยไข สวยงามนะครับคันนี้ อ่ะลองดู นี่ด้านท้ายนะครับอันนี้คือจากโรงงานนะครับทุกซีลยาแนวตรงนี้ครับกาวเนี่ยคือจากโรงงานนะครับไม่ใช่ว่าโดนท้ายมาแล้วอู่ทำนะครับนี่คือปกตินะ อ่ะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ อึ๊บ น่านี่ครับเหมือนกันเลยเห็นไหมครับเหมือนกัน นะครับผม นี่ล้ออะไรอยู่ครบๆนะครับ มา มาลองดูซอกแก้มฝั่งคนขับบ้างนี่ครับเห็นไหมครับ ไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะเช่นกันนะอาจจะเห็นไม่ชัดลองดู อ๋อตรงนี้ชัดเจนนะนี่นี่นี่ชัดเจนนะ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยแกะไม่เคยแงะเหมือนกันนะครับ ซอกเสาบีฝั่งคนขับสวยงาม นะ สติกเกอร์ ลมยางไม่เคยแกะเลย สวยอยู่สวยอยู่นะครับ กุญแจเป็นรีโมทหนึ่งดอกนะครับแล้วก็กุญแจอะไหล่หนึ่งดอกนะ นี่นะ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะลองฟังเสียงแตรหน่อย นั่นแน่ แอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้นะสวยงาม แผงข้างก็เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผม กระจก เป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม แล้วก็นี่ กระจก มองข้างเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผมครบคันเลยสวยงาม นะปี สองพันสิบแปด นะครับผม หนึ่งจุดห้า อี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับแซมเปิดจำหน่ายราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นรถหมดสัญญาในเครือของอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมซื้อเงินสดไม่มีบวกแวตใดๆเพิ่มเติมเลยแน่นอนนะครับผม นะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใครสนใจ โทรหาแซมได้เลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาหาแซมได้นะครับแซมถ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมผมแซมนะครับจาก RDD Car Center สวัสดีครับผมสวัสดีครับ